มาคว้าให้หมดโอ้โหเสื้อพงเสื้อผ้ามันวิ่งตามมาแล้วคุณตำรวจโอ้ยมันจะยิงนี่มันไอ้โจ๊กเกอร์อุ้ยกระโดดมาแล้วมาต่อยกับโจ๊กเกอร์หน่อยเออเออต่อยไปนี่พลังหมัดอุ้ยเคกขา มาท่า perfect love นี่สั่นขาครับผมเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋มาไปนะครับกับเกม Thief and Run 3D ราชาโจรวิ่งขโมยเงินนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าโจรมือไวคนหนึ่งซึ่งในเกมนี้นะครับรูปแบบจะคล้ายๆกับเกมวิ่งตบหน้าที่เราเคยเล่นกันไปนะแต่ในเกมนี้จะเป็นการวิ่งแล้วก็ทำการฉกของมีค่าจากผู้คนต่างๆนะครับผมเราจะต้องเก็บเงินให้ร่ำรวยที่สุดเพื่อใช้ทำอะไรนั้นเดี๋ยวต้องมาดูกันก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการวิ่งขโมยเงินในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไปเลยเพื่อนดูสิมาโอ้โหฉกเงินมาก่อนเฮ้ยอุ้ยโดนฉกแบบว่า เงินบานนะผมอ้าวมันวิ่งตามมาแล้วเอ้ยใจเย็นเพื่อนต้องรีบขึ้นโอ้โหต่อบันไดขึ้นไป นี่เฮ้ยคูณเก้าครับผมอุ้ยเจอกับเจ้าโจรตัวนี้มาต้องต่อยกันหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมัดซ้ายหมัดขวาเฮ้ย จระเข้ฟาดหางโอ้ยประตูถล่มโอ้โหเจอสาวสวยแม่จะแบบไหนกันดีนี่แบบนี้ละกันกดอันแรกโอ้ยกระโดดเตียงครับผมแล้วก็โอ้โหมีการเก็บรวบรวมเงินอันดับก็ สองพันเจ็ดร้อย เงินที่เราได้นั้นสามารถนำมาอัปเกรด skill การขโมยเงินอ่าหรือว่าการออฟไลน์แล้วก็ได้เงินด้วยนะไปเพื่อนชกชกชกอืมตอนนี้โอ้โห เราจะต้องชกให้แม่เงินนี่กองสูงสูงอ้าวเฮ้ยวิ่งมาใกล้ปึ๊บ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 นี่เลเวลที่สองอุ้ย high score เฮ้ยแม่กลับมาได้เป็นจุดเดิมดีกระโดดดึงต่อยไปต่อยไข่อื้อหมัดซ้ายหมัดขวาเฮ้ยเฮ้ยกระโดดชกลงโอ้โหแขนสั่นโอ้ยประตูถูกทำลายนี่แล้วก็เจอผู้หญิงคนนี้อีกแล้วต้องไปให้ถึงเลเวลหกเพื่อที่จะได้ปลดล็อกท่าใหม่นี่ท่ากระโดดแห่งความรัก โอ้โหคราวนี้รู้สึกว่าจะมีอุปสรรคที่แม่เป็นตัวหมุนหมุนอัปเกรดอืมการขโมยเงินปั๊บปราบมาเอาของมีค่ามาให้หมดเพื่อนโอ้โหตอนนี้เราก็น่าจะได้เงินเยอะพอสมควรเลยนะเฮ้ยย่อโอ้โหต่อบันไดขึ้นไปปั๊บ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 คราวนี้ว้าวมาถึงคูณสิบเอ็ดแม่เรียกได้ว่าอันดับเลื่อนขึ้นมานิดหนึ่งแน่นอนเจาะโจะโจะเตะเฮ้ยกระโดดต่อยโอ้โห ดูท่ามัน <laughs> แม่เป็นการกระเด็นที่สะใจเหลือเกินนะอืมตอนนี้ก็ต้องไปให้ถึงเลเวลหกหนทางยังอีกยาวไกลอัปเกรดการได้เงินอุ้ยรู้สึกว่าข้างหน้านี่จะมีก้อนเงินที่น่าไปเก็บอยู่นะไปเพื่อนปั๊บปราบอือหือหลบก่อนเฮ้ยคว้าไปให้หมดด้านบนเฮ้ยก้อนเงินโคตรเยอะอ้าวมันวิ่งตามมาแล้วอย่าตามฉันมาเออคว้าเงินแล้วก็รีบขึ้นปั๊บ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 เฮ้ยเงินนี่มีแบบใช้แทบไม่หมดโอ้โห สุดยอดคูณยี่สิบสองเฮ้ยนี่มันใครวะเนี่ยเจอแบบโจรคนใหม่อุ้ยโจรผู้หญิงด้วยมาขอเตะหน่อยกระโดดต่อยครับผมอ้าวหมุนตัว <laughs> แม่นึกว่าจะมีโจรคนเดียวโอ้โหเอาดิกระโดดดึงดึง แม่คราวนี้หุ้ยได้ศูนย์ดาวขโมยแบบไม่ค่อยจะได้ของเยอะแต่ได้เงินเยอะอู้เปลี่ยนสถานที่มาขโมยที่ริมทะเลแห่งหนึ่งอัปเกรดเลเวลการขโมยไปปั๊บปั๊บมาคว้าให้หมดโอ้โหเสื้อพงเสื้อผ้านี่แอปเปิลเฮ้ยเดี๋ยวผมโอ้โหขโมยจักรยานแล้วก็ทุกชิ้นส่วนเฮ้ยเกตด้านขวาไอ้ด้านซ้ายจะเต็มแล้วปั๊บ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 ไป อู้ แม่ตอนนี้ก็น่าจะคูณได้เยอะโอ้ยจะ high score หรือเปล่าโอ้โหประมาณยี่สิบเก้าอุ้ยนี่มันใครวะเนี่ยไอ้โจรแบบว่าโจรกล้ามแน่นว้าวต่อยไปโพโพโจรตัวเรานั้นต้องเก่งกว่าโอ้โหโอ้โห ขาหักแม่สู้แทบไม่ได้เลยนะกระโดดเด้งเด้งดึงดึง อุ้ยคูณห้านี่ได้ สามพัน เลยนะอัปเกรดเลเวลการขโมยได้ถึงอืมสามเลเวลกันเลยนะไปพับปรับอืมคราวนี้เราจะต้องให้มันไม่เหลือแม่ติดตัวสักชิ้นนี่โอ้ยผลักแบบว่าผลักล้มเฮ้ยขโมยวิกแม่ขโมยปืนตำรวจมาโอ้โหเสื้อตำรวจก็หายนี่ลงมาทางนี้แล้วก็บวกสิบเพื่อนโอ้โหบวกเงินเฮ้ยมันวิ่งตามมาแล้วคุณตำรวจโอ้ยมันจะยิงเฮ้ยหลบทันนะเนี่ยเกือบตายปั๊บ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 หืมค่อนข้างจะสูงเฮ้ยได้ประมาณโอ้ยยี่สิบสามเฮ้ยเจอโจรผู้หญิงแม่มีระดับขั้นของโจรด้วยนะเลือดประมาณ ห้าพัน นี่พลังเข่าพลังต่อยพลังหมัดเฮ้ยเตะไปโอ้ไม่ใช่ต่อยไปโอ้โหหัวสไลด์อืมตอนนี้นี่เลเวลเท่าไหร่แล้วนะเฮ้ยปลดล็อกท่าใหม่ Perfect Love ดูสิว้าวตัวสั่นโอ้ยดูท่าแม่เป็นท่าเต้นที่เฮ้ยตลกเหลือเกินเอาละคราวนี้ก็โอ้โหด้านหน้ามีแท่นสำหรับการดีดๆอะไรก็ไม่รู้ไปปั๊บปราบอือโอ้ยขโมยกระโปรงว้าวระวังโดนดีดนี่คูณสองละกันอุ้ยไปมีลาวาด้วยระวังมาปั๊บปรับปรับเอ้าอุ้ยไปทางขวาเอาดิคนนี้โดนอะไรเอ่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยขโมยเสื้อผ้าขโมยทุกสิ่งอู้ครั้งนี้เราจะได้เงินเท่าไหร่กันนะอืมต้องมาลองดูคูณแบบว่ายี่สิบกว่าละเพื่อนน่าจะประมาณเฮ้ยยี่สิบเจ็ดโอ้เจอกับเจ้านี่แม่เจ้านี่นี่ อืมเป็นแบบว่าระดับสูงสุดหรือยังนะมาต่อยกระโดดชกโอ้โหยเอาเฮ้ยประตูไม่ถูกทำลายนายกระเด้งไปไหนแม่ชนเอาก็ได้ <laughs> อาการบั๊กโคตรตลกนี่สั่นขาครับผมอุ้ยคูณห้าได้เงินแบบอืมมหาศาลจริงๆมาอัปเกรดอัปเกรดแล้วก็อัพอีกขั้นหนึ่งไปเลยเพื่อนมีจักรยานให้ขโมยกันอีกแล้วปั๊บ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 สามร้อยกว่าดอลโอ้โหโอ้โหโดนหมดเฮ้ยอย่าตามฉันมาเอ้าเงินกระจายเฮ้ยเอาใหม่นะเพื่อนโอ้โห รู้สึกว่าตอนนี้นี่เราจะอยู่ที่ทะเลแห่งหนึ่งมามีเรือข้างล่างเต็มไปหมดว้าวหุ้ยฉกเกือบได้ครบทุกคนเฮ้ยคราวนี้เอา Netflix ละกันเอออุ้ยด้านบนเป็นของมีค่าอืมแจกันครับผมโอ้ยเงินอีกมากมายอู้พลังบูทแม่วิ่งอย่างไวปึ๊บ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 นี่คราวนี้เราจะได้ถึงคูณเท่าไหร่เอ่ยอืมไปต่อเรื่อยๆเฮ้ยสูงที่สุดโอ้โหยังไม่จบอีกมามาถึงนี่คูณสี่สิบสองโอ้ยนี่มันไอ้โจ๊กเกอร์อุ้ยกระโดดมาแล้วมาต่อยกับโจ๊กเกอร์หน่อยเออเออต่อยไป นี่พลังหมัดอุ้ยเคขา <laughs> หัวโขกประตูอือหือเรียกได้ว่าแม่ต่อสู้แบบเมามันเหลือเกินนะจะปลดล็อกท่าต่อไปต้องเลเวลสิบสองอู้เต้นกันหน่อยเพื่อน <laughs> เอาละ อัปเกรดอัปเกรดเฮ้ยสามขั้นมาเลยเพื่อนอู้ทำลายแจกัน Netflix เฮ้ยขโมยว้าวจอมโจรแบบว่าจอมฉกทุกสิ่งต้องเป็นของฉันนี่ครับผมว้าวคูณสองนี่วิ่งปาดซ้ายปาดขวา มาโอ้โหพุ่งจรวดนี่ขโมยของตำรวจเฮ้ยกล่องอะไรวะเนี่ยนี่มีการแอบครับผมแล้วก็ออกมาแล้วอุ้ยคนหายไปโอ้โห คราวนี้ก็น่าจะได้เงินเยอะเหมือนกันค่อนข้างจะเยอะนะเนี่ยเงินบานนะผมนี่มาถึงห้าสิบเอ็ดว้าวเจอกับใครวะเนี่ยนี่มันจอมโจรหน้าจืดนี่โอ้โหโอ้โหเจอพลังหน่อยเตะเข้าไปโอ้ยโดนอืมจระเข้ฟาดหางโอ้ยถล่มโจรแต่ละตัวนี่ค่อนข้างเก่งเอาเรื่องเลยนะไป Perfect Love เหมือนเดิมได้เงินแบบโอ้โห เก้าพัน สุดยอดแม่ต้องรีบให้ไปถึงเลเวลสิบสองอัปเกรดอัปเกรดอือสี่ทีเลยแล้วกันนะลุยปั๊บปั๊บมาคราวนี้ก็อุ้ยบวกห้าสิบอืมเข้ากล่อง <laughs> นี่คูณสองเข้าไป อุ้ยว้าวเล่นสวนน้ำเฮ้ยมันว่ายตามมาแล้วใจเย็นนะเพื่อนเฮ้ยจะมาถึงตัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหถ้าถึงตัวนี่จะเกิดอะไรขึ้นเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมาใกล้มากเฮ้ยระวังอุ้ยเอาละวิ่งขึ้นไป อืมคราวนี้จะเกินแบบว่าคูณห้าสิบหรือเปล่านะยังไม่หมดเกลี้ยงนี่ครับผมงอมาถึงห้าสิบหกอุ้ยนี่มันโจรอะไรวะเนี่ยแม่คนนี้ดูโคตรเซียนโอ้ยโอ้ยโดนพลังหมัดโจรธรรมดาหน่อยเอื้อ ลูกเตะนี่ตัวหมุนโอ้โหสวยมากแม่เป็นการกระเด็นที่สวยงามที่สุดเอาละตอนนี้ก็เต้นเหมือนเดิมอื เหมือนเดิมมากี่รอบแล้ววะเนี่ย เอาละคราวนี้ก็อัปเกรดให้มันเยอะๆ เลเวลการขโมย ยี่สิบหก กันแล้ว มาปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยเก็บแป๊บเดียวนี่ เฮ้ย เงินกระจุย เราต้องขึ้นแบบว่าไปสูงๆแน่นอน โอ้โหลบไปร้อยเหรียญไอ้ระวังไอ้เสานี้ มาสไลด์ เฮ้ย มาตามฉันมาสิเพื่อน <laughs> โอ้โห โอ้โห แล้วก็ขโมยต่อเนื่อง เนี่ยผม ปั๊บปั๊บปั๊บอ่าอุ้ยอุ้ยโดนหมด โดนหมด อือหือ ดีดไปเฮ้ย เอาละมาถึง สี่สิบ แล้วก็กำลังจะไปถึง ห้าสิบ เฮ้ย เลย ห้าสิบ ไปแล้ว อุ้ย เงินยังไม่ลด เฮ้ย มาถึง เจ็ดสิบเจ็ด เจอกับ โอ้โห เจ้านี่ นายอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ แม่ ตอนนี้ตายซะเถอะ เอื้อ โอ้โหโหยสไลด์ไป เฮ้ย ท่าใหม่ยังไม่ปลดล็อกอีก อือหือ สงสัยต้องเป็นด่านหน้างั้นสินะ โอ้โห จะเลือกทางไหนกันดีนะ แม่ด้านบนหรือว่าด้านล่างดี แต่ที่เรารู้อัปเกรดไปก่อน มา ขึ้นด้านบนละกัน โอ้โห ตรงนี้ก้อนเงินอย่างเยอะ อืม แล้วก็ปรับปรับปรับมือไวได้เปรียบ เฮ้ย เร็วๆ โอ้ย คว้าแบบว่า อื้อหือ เหลือแต่กางเกงในเลยนะ อุ้ย ลงทุนกับอะไรดีเอ่ย อืม บิตคอยบวกมาห้าสิบ มา ยืนคุยไม่รู้เรื่อง นี่ผม คว้าไป คว้าไป เอ้ย ระวังแท่นนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ย ตรงนี้คนมากมาย นี่ โอ้ย แม่รับรองเลยว่าคราวนี้ร่ำรวยที่สุด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เงิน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  เฮ้ย ไปก่อนนะเพื่อน คูณห้าสิบพันไป โอ้โห จะขึ้นไปสู่สวงสวรรค์หรือไงวะเนี่ย อืม หกสิบ แล้วก็กำลังจะเจ็ดสิบ เฮ้ย ไปเรื่อยๆ ต่อเนื่อง เงินยังไม่หมด แม่เงินมากมาย เฮ้ย เก้าสิบแล้วเพื่อน โอ้โห ได้เงินเยอะเกิน เฮ้ย เป็นร้อย ยังไม่หยุดอีก เรามีเงินขนาดไหนกันวะเนี่ยคราวนี้ เอาละมาจนถึง โอ้โห คูณร้อยยี่สิบหก เฮ้ย ไม่มีใครเลยคราวนี้ เอ้า สู้กับใครวะเนี่ย ไม่มีตัวตน เฮ้ย ต่อสู้กับอากาศ <laughs> นี่ เตะไป โอ้โห ไม่มีตัวตนล่องหน มา พังประตู นี่ท่าใหม่ แม่เป็นท่าวิดพื้น เพื่ออะไรวะเนี่ย ดูเงินที่ได้สิ ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นได้สนุกสนานดีจริงๆเลยนะเกมนี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแม่แนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมอืมเกมนี้ก็ลองเล่นกันดูนะอืมสนุกสนานจริงๆในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ